ตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตระหนักถึงอัตภาวะของบุคคลได้เนี่ยซึ่งเป็นลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของปรัชญาสตรีนิยมที่เอาแนวคิดพหุนิยมของเจมส์มาใช้เนี่ยเราลองดูถึงการจัดการปัญหาเรื่องโควิดนะคะก็คือในหลายประเทศเนี่ยเวลาที่ โควิดเริ่มระบาดเนี่ยในบ้านพักคนชราจะไม่ให้ลูกหลานเข้าเยี่ยมเลยเพราะบอกว่าการที่ลูกหลานเข้าเยี่ยมเนี่ยคือการที่จะเอาเชื้อโรคไปติดได้ ทีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหลายที่ที่ ผู้บริหารเป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าไม่ได้เพราะว่า คนชราเนี่ยต้องการความรักความอบอุ่นจากลูกหลานเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปลูกหลานเองก็ต้องการที่จะได้แสดงความรักนะคะความอาทรต่อญาติผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าไม่ให้เยี่ยมเลยเพื่อจะไม่ติดโควิดเนี่ยถือว่าเป็นการหักหาญมากเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้จุดนี้เนี่ยอัตภาวะส่วนนี้เนี่ยมาเป็นตัวที่จะบันดาลใจให้หาวิธีใหม่ๆซึ่งก็คือการใช้ฉากพลาสติกกั้นและมีรูสองข้างให้ใส่แขนเข้าไปได้และเข้าไปโอบกอดญาติผู้ใหญ่ได้ผ่านฉากที่เป็นพลาสติกอันนี้นะคะซึ่งก็ทำให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือไม่ใช่ว่าถ้ามีคนเยี่ยมติดถ้าไม่มีคนเยี่ยมไม่ติดแต่ทำยังไงที่จะให้มีคนเยี่ยมได้โดยที่ให้มีทางติดน้อยที่สุดอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้การคำนึงถึงอัตภาวะ การจะศึกษาเรื่องพหุนิยมในทางปรัชญาเราคงจะต้องเริ่มจากความเข้าใจที่ว่า ข้อเท็จจริงทั้งหลายในโลกนี้นะคะโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมีลักษณะเป็นพหุลักษณ์ก็คือว่ามีความแตกต่างหลากหลายไม่ว่าจะในแง่ของความคิดความเชื่อไม่ว่าจะในแง่ของ ความเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีหรือว่าระบบคิดทางปรัชญานะคะ สิ่งหนึ่งที่นักปรัชญาต้องเผชิญคำถามหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราจะอธิบายความแตกต่างหลากหลายในโลกแห่งความเป็นจริงยังไง คงจะกล่าวในขั้นต้นได้อย่างกว้างๆว่าปรัชญาตะวันตกเนี่ยมีท่าทีใหญ่ๆ2ท่าทีด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่าทีแรกก็คือจะบอกว่าเราอธิบายโลกได้เนี่ยโดยอาศัยความจริงเพียงชุดเดียวนะคะที่เป็นจริงอย่างสมบูรณ์จริงแท้จริงอย่างไม่เปลี่ยนแปลงตัวอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็น ทฤษฎีปรัชญา ของเพลโตนะคะเช่นทฤษฎีเรื่องแบบซึ่ง ตามทัศนะเหล่านี้เนี่ยความแตกต่างหลากหลายจะถือว่าเป็นความบกพร่องเป็นการเบี่ยงเบนจากธรรมชาติที่แท้จริงของสรรพสิ่งของความจริงนะคะซึ่งจะต้องจริงแท้อย่างสมบูรณ์ประเภทนั้นส่วนท่าทีที่2เนี่ยก็จะเป็น แนวคิดที่เห็นว่าการไปยืดกรานว่าคำตอบทุกอย่างต้องมีเพียงคำตอบเดียวที่จริงเหมือนกันทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการปิดกั้นมีเป็นข้อจำกัดแล้วก็ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการไม่ยอมรับทัศนะที่ต่างการมองเห็นว่า คนอื่นอาจจะมีข้อสรุปที่ต่างไปจากเราหรือไม่ก็ในที่สุดแล้วในกรณีที่หนักสุดก็อาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้าแล้วก็ความขัดแย้งได้ในที่สุดนะคะ ในทางปรัชญาเนี่ยจะมองเห็น จะเรียกมุมมองแบบแรกว่าเอกนิยมมุมมองที่2จะเรียกว่าพหุนิยมค่ะทีนี้เนี่ย ทำไมถึงเป็นวิลเลียมเจมส์ปรัชญาของวิลเลียมเจมส์เนี่ยเรียกว่าปรัชญาปฏิบัตินิยมคลาสสิกนะคะวิลเลียมเจมส์เนี่ยเป็นนักปรัชญาอเมริกันซึ่งได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งปรัชญากระแสนี้ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่19ถึงต้นศตวรรษที่20แล้วก็ ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยมีการนำความคิดของเจมส์กลับมา ศึกษากันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในบรรยากาศที่ทางสังคมการเมืองที่ มีแนวโน้มไปในทางที่เรียกว่าสุดโต่งหน่อยแล้วกันนะคะความคิดของเจมส์มักจะถูกยกขึ้นมาบอกว่าเพื่อแสดงให้เห็นว่า โลกเนี่ยเราใช้ชุดความจริงหลายชุด อธิบายได้โดยที่ชุดความจริงแต่ละชุดนั้นมีทั้งพลังในการอธิบายแล้วก็มีความชอบธรรมไม่แพ้กันนะคะงานวิจัยของดิฉันมีวัตถุประสงค์2ประการประการแรกก็คือเพื่อศึกษาพหุนิยมของเจมส์ในแง่มุมต่างๆและประการที่2ก็คือเพื่อจะดูว่าคุณูปการทางปรัชญาทางพหุนิยมของเจมส์เนี่ยที่มีต่อปรัชญาสตรีนิยมมีอะไรบ้าง พหุนิยมที่ดิฉันศึกษาในงานของเจมส์เนี่ย มีอยู่4แง่มุมด้วยกันนะคะแง่มุมแรกคือในพหุนิยมในทางอภิปรัชญาเจมส์ก็บอกว่าโลกที่เราประสบพบเจออยู่เนี่ยมีลักษณะเป็นพหุลักษณ์ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ในแง่ที่ว่ามีพื้นฐานร่วมกันบางอย่างนะคะทีนี้เนี่ยความเป็นพหุลักษณ์ดังกล่าวเนี่ยคือยังไงก็คือว่ามีความแตกต่างหลากหลายมีลักษณะที่ไปกันคนละทางไม่ใช่ว่าใช้ทฤษฎีเดียวกันอธิบายได้เจมส์ได้อธิบายความต่างนะคะระหว่างสิ่งที่เขาเรียกว่าปรัชญาแห่งความสมบูรณ์กับปรัชญาพหุนิยม โดยได้บอกว่าปรัชญาแห่งความสมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะ absolute ก็คือปรัชญาที่มุ่งจะอธิบายโลกนะคะโดยใช้สิ่งที่เจมส์เรียกว่ารูปแบบรวมหรือ all form ในขณะที่ปรัชญาแบบพหุนิยมเนี่ยมุ่งที่จะอธิบายโลกโดยใช้สิ่งที่เจมส์เรียกว่า each form หรือที่ดิฉันเรียกว่ารูปแบบย่อยนะคะตัวอย่างที่ชัดที่สุดอันหนึ่งที่เจมส์ยกเนี่ยก็คือ ในงานเรื่อง Some Problems in Philosophy เนี่ยเจมส์บอกว่า ดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยนะคะมีจำนวน ไร้ขีดจำกัดขนาดไหนนะคะให้เราดูไว้แล้วเราลองดูว่าแต่ละดวงเนี่ยเราบ่งชี้ได้ด้วยตัวเลข1ตัวเช่น1 2 3 4ต่อไปเรื่อยๆอย่างไร้ขีดจำกัด ทีนี้จำนวนตัวเลขเนี่ยไร้ขีดจำกัดฉันใดจำนวนดวงดาวก็ไร้ขีดจำกัดฉันนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ตัวเลขเพียงตัวเลขเดียวเพื่อที่จะบอกว่านี่คือจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยนะคะก็ถือว่ามันทำไม่ได้อะถือว่ามันเป็นการลดทอนถือว่าเป็นการพยายามให้ชื่อกับสิ่งที่ไม่ได้เป็นตามนั้นในขณะเดียวกันถ้าเราค่อยๆนับไปเรื่อยๆเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับจำนวนดวงดาวมากขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะไม่มีวันที่จะสมบูรณ์ได้คือเราไม่สามารถที่จะมีวันที่จะบอกได้ว่าจำนวนดวงดาวมีอยู่เท่านี้ดวงนะคะอันนี้คือสิ่งที่เจมส์บอกว่าเป็น each form คือเป็นรูปแบบย่อยแล้วก็เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับดวงดาวมากขึ้นเราก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้นแต่จะไม่มีวันที่จะเป็นภาพที่สมบูรณ์อย่างตายตัว เจมส์เห็นว่าในแง่ของญาณวิทยานะคะความรู้ของมนุษย์ก็มีลักษณะเป็นพหุลักษณ์นั่นคือเจมส์ปฏิเสธเอกนิยมทางญาณวิทยาที่เห็นว่ามนุษย์เนี่ยสามารถมีความรู้เกี่ยวกับ โลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์และอย่างเช่นที่เจมส์เรียกว่าเป็นมุมมองเช่นพระเจ้าเจมส์เห็นว่าระบบคิดของมนุษย์ที่เป็นระบบความคิดทั้งหลายเนี่ยนะคะอย่างเช่นวิทยาศาสตร์และปรัชญาเนี่ยล้วนเป็นภาพแทนของโลกแห่งความเป็นจริงได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นภาพแทนที่จริงแท้ทั้งหมดนะคะคือเจมส์บอกว่า วิทยาศาสตร์อาจจะดีสำหรับแง่หนึ่งสามัญสำนึกเนี่ยอาจจะดีกว่าสำหรับอีกแง่หนึ่งและการวิเคราะห์ทางปรัชญาอาจจะดีที่สุดสำหรับแง่ที่3แต่การจะบอกว่าแนวคิดไหนเนี่ยดีอย่างแท้จริงดีอย่างสมบูรณ์ดีที่สุดเนี่ยเจมส์บอกว่าสวรรค์เท่านั้นที่จะล่วงรู้นะคะทีนี้เนี่ยในแง่ของปรัชญา ศาสนากับวิทยาศาสตร์เนี่ยเจมส์บอกว่าทั้งวิทยาศาสตร์และศาสนาเนี่ยมี เป็นกุญแจสำคัญที่จะใช้เปิดคลังสมบัติอันล้ำค่าของโลกนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันการจะใช้วิทยาศาสตร์หรือศาสนาเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะคะเราใช้มันเพื่อเป้าหมายอะไรและเราต้องการที่จะทำอะไร ทั้งสองอย่างใช้ได้แต่ว่าไม่ได้มี อันไหนที่มีคำตอบที่แท้จริงตายตัวสำหรับทุกกรณีเสมอไป พหุนิยมในทางจริยศาสตร์ของเจมส์เนี่ย <coughs> ก็ปรากฏอยู่ในความคิดที่ว่า ความดีนะคะแล้วก็ความเข้าใจว่าความดีความชั่วคืออะไรเนี่ยมีหลายชุดด้วยกันปรากฏอยู่อย่างหลากหลายเช่นกันนะคะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะใช้ทฤษฎีทางจริยศาสตร์ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งเพื่ออธิบาย ความหลากหลายของความดีความชั่วและความเข้าใจเหล่านี้ได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นั่นหมายความว่าเจมส์เนี่ยปฏิเสธความคิดที่ว่าแรงจูงใจทางจริยศาสตร์ที่จะนำไปสู่การกระทำเนี่ยมีเพียงแรงเดียวหรือว่าเราสามารถอธิบายพันธะทางศีลธรรมได้เนี่ยโดยอาศัยทฤษฎีใดทฤษฎีเดียวอย่างเช่นประโยชน์นิยมหรือหน้าที่นิยมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องตระหนักไว้ก็คือว่าการอธิบายสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ในโลกแห่งคุณค่าเนี่ยต้องอาศัยความหลากหลายเป็นพื้นฐานนะคะทีนี้เนี่ย นอกจากนี้เนี่ยเจมส์ก็ยังบอกว่ามนุษย์เนี่ยล้วนมุ่งอยู่กับการพัฒนาตัวเองนะคะ อุดมคติความดีความชั่วของในความเข้าใจของตัวเองจนกระทั่งมองข้ามความเป็นไปได้ที่ว่าวิถีชีวิตของผู้อื่นเนี่ยอาจต่างไปจากของตัวความเข้าใจว่าอะไรดีอะไรชั่วของคนอื่นเนี่ยอาจต่างไปจากของตัวเพราะฉะนั้นเจมส์บอกว่าเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงโลกแห่งอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ซึ่งเป็นพื้นฐานของความเข้าใจว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยเราจึงไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เขาเห็นว่าดีหรือชั่วเนี่ยคืออะไรนะคะดังนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เจมส์เรียกว่าความมืดบอดนะคะต่อวิถีชีวิตแบบอื่นเพราะว่าเรามัวแต่มุ่งสนใจสิ่งที่เราเห็นว่าดีและชั่ว เองเนี่ยไปซะส่วนใหญ่เจมส์เห็นว่าปัญหาเนี่ยแก้ไขได้โดยการใช้ขันติธรรมนะคะหรือการยอมรับซึ่งไม่ได้แปลว่ายอมรับทุกอย่างแต่เพียงแต่ก็เป็นการยอมรับสิ่งที่ไม่ได้เป็นภัยต่อผู้อื่นแล้วก็ยอมรับวิถีชีวิตแบบอื่นที่ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ค่ะในปรัชญาศาสนาเนี่ยพหุนิยมของเจมส์ปรากฏอยู่ใน3แง่มุมด้วยกันเห็นได้ชัดที่สุดในงานเรื่อง The Will to Believe นะคะในแง่มุมแรกเนี่ยเจมส์พูดถึง สิทธิในการเลือกเชื่อนะคะเราเรียกว่าเป็นพหุนิยมในแง่ของสิทธิในการเลือกเชื่อนั่นคือเจมส์บอกว่ามนุษย์เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเชื่อ ทางศาสนาเนี่ยได้โดยที่มีเงื่อนไข2ประการประการแรกก็คือว่าความเชื่อนั้นเนี่ยจะต้องยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ นะคะก็คือยังเป็นสิ่งที่คลุมเครืออยู่แล้วประการที่2ก็คือการใช้สิทธิ์ในการเลือกเชื่อของเราเนี่ยจะต้องไม่ไปทำร้ายผู้อื่นหรือไม่ไปละเมิดสิทธิการใช้ ของผู้อื่นในเวลาเดียวกันนะคะสิทธิในการเลือกเชื่อของผู้อื่นในเวลาเดียวกัน ในแง่มุมที่2เจมส์บอกว่าพหุนิยมเนี่ย คือการตระหนักถึงความเป็นจริงของโลกนี้นะคะนั่นก็คือเจมส์บอกว่าไม่มีความเชื่อทางศาสนาใดๆที่เป็นจริงสำหรับมนุษย์ทุกคนได้นะคะทั้งนี้ความเชื่อทั้งหลายเนี่ยทางศาสนาจะต้องขึ้นอยู่กับว่า สภาพทางจิตวิทยาของมนุษย์นั้นเป็นยังไงนะคะมนุษย์ต้องการที่จะนำความเชื่อนี้ไปทำอะไรตอบสนองส่วนไหนของความต้องการทางจิตใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีความเชื่อหนึ่งที่ตอบสนองแนวโน้มหรือว่าความกังวลของคนกลุ่มหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันกีดกั้นความเชื่อของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า เราไม่สามารถมีมุมมองใดมุมมองหนึ่งที่ตอบความต้องการของทุกคนได้ ในแง่ที่3เนี่ยเป็นพหุนิยมในแง่ของการตีความนะคะก็คือว่าเจมส์บอกว่าเราสามารถที่จะ ตีความประสบการณ์ทางศาสนาของเราเนี่ยในแง่มุมที่หลากหลายกันออกต่างกันออกไปได้ไม่ใช่มาบอกว่าอ๋อสิ่งที่เธอ มีประสบการณ์อันนี้เนี่ยเหมือนกับในศาสนาของฉันนะคะเหมือนกันเลยไม่ต้องมาแตกต่างอะไรกันอันนี้เจมส์บอกว่าไม่ใช่นะคะแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเชื่อเลือกตีความต่างกันออกไปได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มาสอดคล้องกันในทุกกรณีนะคะก็จะเป็น3แง่มุมด้วยกันทีนี้ดิฉันอยากจะ กล่าวเสริมนิดนึงนะคะว่าเราจะเห็นได้ว่าพหุนิยมที่ได้กล่าวถึงมาเนี่ยไม่ว่าจะในแง่ของอภิปรัชญาญาณวิทยาจริยศาสตร์และในแง่ของปรัชญาศาสนาของเจมส์เนี่ย มีลักษณะร่วมกันอยู่ประการหนึ่งก็คือเป็นการปฏิเสธแนวคิดแบบเอกนิยมนะคะที่บอกว่า ในทุกแง่มุมนี้เราอธิบาย โลกเนี่ยได้ด้วยความจริงเพียงชุดเดียวหรือว่าด้วยทฤษฎีใดทฤษฎีเดียวนะคะสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดก็คือความหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาในการพยายามที่จะอธิบายโลกแห่งความเป็นจริง การจะพูดถึงปรัชญาสตรีนิยมกระแสปฏิบัตินิยมโดยรวมคงจะไม่มีเวลาพอในตรงนี้แต่ดิฉันอยากจะขอเลือกกล่าวถึงตัวอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งปรัชญาสตรีนิยมกระแสปฏิบัตินิยมเนี่ยได้นำเข้ามาใช้คือถ้าเราจำได้เรื่องการอธิบายเรื่องดวงดาวจำนวนไร้ขีดจำกัดนะคะ กับสิ่งที่เจมส์เรียกว่าเป็นรูปแบบย่อยเนี่ยนักปรัชญาปฏิบัตินิยม กระแสของสตรีนิยมเนี่ยนะคะได้นำเรื่องนี้มาบอกว่าเราน่าจะใช้การรู้จักคนอื่นเป็นโมเดลเป็นแม่แบบนะคะของการแสวงหาความรู้แปลว่าอะไรแปลว่าการสมมติเรารู้จักคนคนหนึ่งเนี่ยเราไม่มีวันที่จะอ้างได้ว่าคนคนนี้เนี่ยเรารู้จักอย่างสมบูรณ์รู้จักในทุกแง่มุมรู้จักทุก แบบว่าทุกมุมมองทุกการกระทำทุกความคิดเพราะว่าคนเราเนี่ยมีหลายแง่มุมด้วยกันเราเริ่มรู้จักในส่วนหนึ่งก่อนแล้วไปรู้จักอีกส่วนหนึ่งในขณะที่ส่วนที่เราคิดว่าเราเคยรู้จักเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นความรู้ที่เรามีต่อมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะไม่มีวันสมบูรณ์ได้นะคะคือต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆยิ่งรู้จักกันนานขึ้นยิ่งได้ศึกษากันนานขึ้นก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็คงจะกล่าวได้ว่า สำหรับปรัชญาปฏิบัตินิยมเนี่ยนะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับสตรีนิยมเนี่ยจะเห็นได้ว่าพหุนิยมเนี่ยให้ความชอบธรรมนะคะกับอัตลักษณ์นะคะและความหลากหลายและอัตภาวะของมนุษย์ ซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์มีเฉพาะตัวนะคะในการที่จะเริ่มอธิบายโลกเริ่มอธิบายความรู้ค่าความดีโดยอย่างที่ได้เห็นจากแม่แบบที่ดิฉันได้พูดถึงเมื่อกี้คือในที่สุดแล้วเนี่ยการเข้าใจพหุนิยมของเจมส์เนี่ยสำคัญต่อการเข้าใจบทบาทของอัตภาวะนะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาสตรีนิยมเพราะว่าพหุนิยมเนี่ยให้ความชอบธรรมทางญาณวิทยาแก่อัตภาวะหรือว่าลักษณะเฉพาะตัวต่างๆในการรู้ในการเลือกชุดคุณค่าหรือตัดสินการกระทำนะคะหรือว่าในกระบวนการแสวงหาความรู้โดยรวมซึ่งผิดได้เปลี่ยนแปลงได้แล้วก็ถูกแทนที่ได้ตามเป้าหมายที่มนุษย์ต้องการตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตระหนักถึงอัตภาวะของบุคคลได้เนี่ยซึ่งเป็นลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของปรัชญาสตรีนิยมที่เอาแนวคิดพหุนิยมของเจมส์มาใช้เนี่ยเราลองดูถึงการจัดการปัญหาเรื่องโควิดนะคะก็คือในหลายประเทศเนี่ยเวลาที่ โควิดเริ่มระบาดเนี่ยในบ้านพักคนชราจะไม่ให้ลูกหลานเข้าเยี่ยมเลยเพราะบอกว่าการที่ลูกหลานเข้าเยี่ยมเนี่ยคือการที่จะเอาเชื้อโรคไปติดได้ ทีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหลายที่ที่ ผู้บริหารเป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าไม่ได้เพราะว่า คนชราเนี่ยต้องการความรักความอบอุ่นจากลูกหลานเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปลูกหลานเองก็ต้องการที่จะได้แสดงความรักนะคะความอาทรต่อญาติผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าไม่ให้เยี่ยมเลยเพื่อจะไม่ติดโควิดเนี่ยถือว่าเป็นการหักหานมากเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้จุดนี้เนี่ยอัตภาวะส่วนนี้เนี่ยมาเป็นตัวที่จะบันดาลใจให้หาวิธีใหม่ๆซึ่งก็คือการใช้ฉากพลาสติกกั้นและมีรูสองข้างให้ใส่แขนเข้าไปได้และเข้าไปโอบกอดญาติผู้ใหญ่ได้ผ่านฉากที่เป็นพลาสติกอันนี้นะคะซึ่งก็ทำให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือไม่ใช่ว่าถ้ามีคนเยี่ยมติดถ้าไม่มีคนเยี่ยมไม่ติดแต่ทำยังไงที่จะให้มีคนเยี่ยมได้โดยที่ให้มีทางติดน้อยที่สุดอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้การคำนึงถึงอัตภาวะนะคะโดยรวมก็จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นการประยุกต์ใช้แนวคิดเรื่องรูปแบบย่อยของเจมส์ใน การมองแบบสตรีนิยมโดยเฉพาะในกระแสปฏิบัตินิยม